สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube เสียเสิร์ช มีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัววันนี้เสียมารีวิวมีดที่สร้างมาจาก เหล็กสปริงโชครถยนต์นะครับผม เหล็กสปริงโชครถยนต์นะครับเป็นเหล็กที่ แข็งมากนะครับ เวลาทุบด้วยค้อนลมหรือว่า air hammer หรือว่าตีนะครับ เนื้อเหล็กจะแน่นนะครับ เสียนำสปริงโชครถยนต์นะครับมาเป็นมีดแหลมเหมาะสำหรับการทำครัวงานซอย แม้กระทั่งเป็นของฝากนะครับผม เกี่ยวกับมีดครัวนะครับสำหรับเทศกาลปีใหม่ เป็นอะไรที่พิเศษมากนะครับสำหรับความคมดุจใบมีดโกนของมีดแหลม สร้างจากสปริงโชครถยนต์นะครับมาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับ เล่มที่หนึ่ง ยาวสิบสองนิ้วนะครับชมความคมครับ เล่มที่สองครับ สุบสุบ เล่มที่สามครับ คมหวานมากเลยนะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะครับผม สุบ เล่มที่สี่ครับ เล่มที่ห้าครับ สู้ เล่มที่หกครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยครับคมเหมือนใบมีดโกนนะครับผม ครับไม่มีมีดโกนหนวดก็สามารถนำมีดไปโกนได้นะครับผม ซุป เล่มที่เจ็ดครับ กระดาษชื้นนะครับผมวันนี้ เพราะว่าที่แพร่นี่อากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากนะครับผม ยี่สิบกว่านะครับอุณหภูมิ สิบแปดนะครับผม ไม่ต้องได้เปิดแอร์เลยนะครับ สุดท้ายครับเล่มเล็กครับผม ใบมีดสร้างจากเหล็กสปริงโชครถยนต์เป็นเหล็กที่ค่อนข้างแข็งมากนะครับเวลา ทุบด้วย air hammer หรือว่าตีนะครับผม ด้ามยาวทั้งหมดหกนิ้วนะครับผมเป็นทรงนะครับมีดปลายแหลมนะครับ หนึ่งสองยาวสิบสองนิ้วสันห้ามิลนะครับผมไล่ปลายบางนะครับผมคมกว้าง นะครับ ประมาณนะครับ หนึ่งนิ้วสองหุนนะครับแทบจะทุกเล่ม นะครับหนึ่งสองราคาเล่มละแปดร้อยบาท สามสี่ยาวอยู่ที่เก้านิ้วนะครับผม ความหนาแบบเดียวกันนะครับ หนาห้ามิลนะครับผม สองสาม <coughs> อ่าสามสี่นะครับผม สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดนะครับ สามถึงแปดราคาเล่มละ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมีเก้านิ้วนะครับผม มี แปดนิ้วแปดนิ้วแปดนิ้วนะครับผมสามเล่มนะครับผม เล่มที่ห้า หก เจ็ด แปดนิ้วนะครับเจ็ดนิ้วกว่านะครับเล่มสุดท้าย นะครับผม ก็คือ สาม ถึงแปดนะครับราคาเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม เป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะคมมากนะครับ ล็อตนี้นะครับ มีทั้งหมดเพียงแปดเล่มเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับอของฝากเทศกาลปีใหม่ซึ่งช่วงนี้นะครับระบบขนส่งก็สามารถขนส่งได้นะครับผม ได้ได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวถ้าใกล้ปีใหม่นะครับการขนส่งอาจจะยากลำบากนะครับผมก็ สนใจติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ